ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
คลื่นทะเลม้วนตัวขึ้นลงบนผืนทะเลกว้างใหญ่ ลูกคลื่นขนาดยักษ์โถมซัดมาจากระยะไกลก่อนจะกระแทกเข้ากราบเรืออย่างหนักหน่วงเกิดเสียงดังแสบแก้วหู หลินต้งยืนอยู่ที่กราบเรือมองไปยังขอบฟ้า ลมทะเลพัดปะทะใบหน้านำไอเค็มเข้ามา ความกว้างใหญ่นี้ทำให้รู้สึกสดชื่น หลายวันแล้วนับตั้งแต่พวกเขาออกจากเกาะเฉวียนหลิง ยามนี้พวกเขาเดินทางโดยยังไม่หยุดพักประสบกับสภาพอากาศเลวร้ายและแปลกประหลาดหลายช่วง พลังธรรมชาติทำให้หลินต้องรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของทะเลล้วนมัว แต่โชคดีที่คนตระกูลกูมีประสบการณ์ช่ำชอง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย สถานที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปเรียกว่าเกาะอูฮุย และเป็นที่ตั้งของหอคอยสิงคลีพื้นแห่งนั้นถูกปกป้องด้วยจอมยุทธและกองทัพจากห้าตระกูล จะเปิดเฉพาะช่วงศึกชุมนุมวรยุทธในทุกปี ช่วงเวลานี้จอมยุทธนับไม่ถ้วนจะมารวมตัวกัน นี่นับว่าเป็นงานใหญ่เลยนะ กูเยียนที่อยู่ข้างหลินต้องอธิบายรายละเอียดของศึกชุมนุมวรยุทธให้ฟัง พูดแบบทั่วไป ศึกชุมนุมวรยุทธนับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนตัวชี้วัดระหว่างจอมยุทธรุ่นใหม่ ดังนั้นผู้ช่วยที่เชิญเข้ามาจึงต้องเป็นจอมยุทธวัยเดียวกัน ผู้ช่วยที่เชิญเข้ามาจากหลากหลายตระกูลส่วนใหญ่จะเป็นจอมยุทธรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียงในเขตทะเลเทียนฟง ข้าว่าตัวเองเป็นกรณียกเว้นนะ หลินต้งเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เขาไม่มีชื่อเสียงในทะเลเทียนฟงและยังเป็นจอมยุทธไร้ชื่ออย่างสิ้นเชิง เจ้าน่าจะได้รับหลังจากจบศึกชุมนุมวรยุทธกู่เยียนตอบด้วยรอยยิ้มนางรู้ซึ้งถึงพลังของหลินต้ง ตอนที่เขามีขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นเก้าก็สามารถต่อกรกับเซียนฝูซือขั้นเล็กกับสัตว์อสูรขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นได้แล้ว นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของหลินต้งก็เพิ่มสูงขึ้นจากการที่ขุมพลังเข้าสู่ระดับเซิงเฉวียนขั้นต้น แม้ว่าคลื่นพลังของเขาจะยังไม่เสถียร แต่ใครจะกล้าปฏิเสธพลังการต่อสู้ของเขา จากการประเมินของกู่เยียนถ้าหลินต้องปลดปล่อยพลังเต็มที่ คงเป็นเรื่องยากที่จะหาคู่ต่อสู้ขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นที่ต่อกรกับเขาได้ หลินต้งไม่ได้เอ่ยความเห็นเอ่ยถามต่อไป ในสี่ตระกูลมีตัวปัญหาอยู่บ้างไหมพลังของสี่ตระกูลนับว่าดีมากเชียวพวกเขามีจอมยุทธมีฝีมือจำนวนมากในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่เช่นตระกูลเว่ยมีเว่ยเจินที่มีชื่อมากที่สุด เขามีขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นระยะปลายสุดมานานแล้วว่ากันว่าเขาน่าจะพัฒนาขุมพลังไปถึงขั้นกลางได้ภายในสองปีกู่เยียนเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมความประหลาดใจฉายผ่านดวงตาของหลินต้งก่อนที่จะแอบพยักหน้า ทะเลล้วนมัวสมกับชื่อเสียงแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยหากคิดว่ามีพรสวรรค์เช่นนี้ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่ที่นี่ขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นต้นระยะปลายสุด ด้วยพลังนี้ก็นับได้ว่าคนผู้นี้คือยอดฝีมือแท้จริงเมื่ออยู่ในดินแดนตงเฉวียนสำหรับอีกสองตระกูลใหญ่ซูเหยียนแห่งตระกูลซูกับซ่งเฉินแห่งตระกูลซ่งก็อยู่ในระดับเดียวกันยากที่จะต่อกรด้วย แล้วตระกูลเสินถูล่ะหลินต้งเอ่ยถามเกี่ยวกับตระกูลสุดท้ายที่กู่เยียนยังไม่กล่าวถึงตระกูลเสินถูใบหน้าของกู่เยียนอึดอัดไปเมื่อเอ่ยชื่อตระกูลนี้ออกมา จากนั้นนางก็หัวเราะเสียงขื่นไปครู่หนึ่งอธิบายต่อตระกูลเสินถูเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในห้าตระกูลใหญ่พวกเขาเป็นผู้ชนะในศึกชุมนุมวรยุทธ์เมื่อปีที่แล้วในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งตระกูลเสินถู คนที่น่าสะพรึงที่สุดคืออสูรเหล็กเสินถูเจียในเขตทะเลเทียนฟงไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของเขาอสูรเหล็กเสินถูเจียดวงตาของหลินต้งหรี่ลงจากคำพูดที่ว่ามาไม่มีใครหรอกที่มีชื่อเสียงโดยไร้เหตุผล ในเมื่อชายผู้นี้มีชื่อในทะเลเทียนฟงได้เขาก็ต้องมีความสามารถมากแน่นอนเจ้านั่นคงจะมีขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางแล้ว ยิ่งกว่านั้นเขาก็ยังเสริมพลังกายด้วยวิชาร่างอสูรของตระกูลเสินถูที่ตอนนี้เขาฝึกจนเชี่ยวชาญในระดับสูง ไม่นานมานี้ได้ยินมาว่าเสินถูเจียประมือกับจอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางและเอาชนะคู่ต่อสู้ได้กู่เยียนอธิบายขณะโคลงศีรษะน้ำเสียงอัดแน่นด้วยความจนใจน่ากลัวเนอะหลินต้องงบยักหน้า ดูเหมือนเสินถูเจียจะเป็นจอมยุทธฝีมือเหี้ยมหาญคนหนึ่งในเขตทะเลเทียนฟงมักมีคนอยู่ไม่สุขคอยจัดทำอันดับของจอมยุทธรุ่นใหม่ไว้ซึ่งเสินถูเจียอยู่ในอันดับที่สามกู่เยียนเอ่ย ขนาดเสินถูเจียยังได้ที่สามเองเหรอหลินต้งอึ้งไปครู่หนึ่งอารมณ์แกว่งไปมา เขาคาดว่าเสินถูเจียแข็งแกร่งพอที่จะได้รับการขนานนามว่าจอมยุทธแข็งแกร่งที่สุดในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงเสียอีก ถูกต้อง กู่เยียนตอบพลางงบยักหน้าและเอ่ยต่อ อันดับหนึ่งก็คือมือไฟน้ำแข็งโจเฉียนแห่งถ้ำยุทธจักร ส่วนอันดับสองคือภูตยมโลกเซี่ยเหยียนแห่งถ้ำภูตวายุทั้งสองเป็นสุดยอดจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟง หลินต้งพึมพำชื่อทั้งสองโดยไม่ออกเสียง ก่อนจะครางเล็กน้อยคุณภาพของจอมยุทธรุ่นใหม่ในทะเลล้วนมัวอยู่ในระดับสูงกว่าดินแดนตงเฉวียนอย่างแท้จริง ปกติแล้วเสินถูเจียก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าสองคนนี้หรอก แค่พวกเขาไม่เคยประมือกันก็เลยไม่มีใครรู้ว่าใครแกร่งกว่าใคร กู่เยียนเอ่ย สำหรับศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้ การเป็นผู้ชนะศึกครั้งที่แล้วทำให้ตระกูลเสินถูไม่ต้องเข้าร่วมการประลอง พวกเขาทำเพียงปกป้องหอคอยเท่านั้น ปกป้องหอคอยงั้นหรือ ใช่สี่ตระกูลใหญ่ที่เข้าร่วมมีเพียงตระกูลเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปในรอบสุดท้ายและชิงชัยกับตระกูลเสินถูได้ หากชนะก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าหอคอยสิงคลี หากแพ้ตระกูลเสินถูก็ยังครองตำแหน่งผู้ชนะต่อไป นี่เหมือนกับการประลองเลยนี่ การเป็นผู้ชนะนี่ได้เปรียบเหมือนกันนะ หลินต้งเอ่ยพลางถอนใจตระกูลเสินถูไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการประลองดุเดือดในยกแรก ทำเพียงรอคอยศัตรูอ่อนแรงเข้ามาถึง นี่ถือเป็นข้อได้เปรียบใหญ่จริงๆนี่เป็นสิ่งที่ผู้ชนะจะได้รับตามที่มีอยู่ในกฎการประลอง อู่เยียนก็จนปัญญาที่กับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้นางถอนหายใจแผ่วเอ่ยต่อ เสินทูเจียต้องปรากฏตัวปกป้องหอคอยครั้งนี้แน่นอน เขาเป็นก้างชิ้นใหญ่ในการเอาชนะให้ได้ ในสี่ตระกูลใหญ่ ไม่มีใครแน่ใจเลยว่าจะสามารถผ่านเขาไปได้ นี่ไม่ใช่คำพูดที่กู่เยียนเอ่ยเพื่อกดดันหลินต้ง แม้นางจะรู้ดีว่าหลินต้งมีพลังไม่น้อย แต่ชื่อเสียงของเสินถูเจียเลื่องลือมาก ความสำเร็จในการต่อสู้หลายครั้งทำให้คนในรุ่นเดียวกันต่างเข็ดขยาด ดังนั้นกู่เยียนจึงไม่มีความมั่นใจมากนักว่าจะเป็นผู้ชนะในปีนี้ หลินต้งยิ้มแต่ไม่พูดอะไรอีก เขาไม่มีความรู้สึกปรารถนาที่จะต่อสู้บ้าระห่ำกับคนอื่น ถ้าไม่ใช่เพราะหินลึกลับเขาก็ไม่มายุ่งกับศึกชุมนุมวรยุทธ์ห้าตระกูล แต่ทุกสิ่งไม่เคยได้ดั่งใจเราในเมื่อเขามีโอกาสที่จะได้กู้คืนพลังหินลึกลับแล้ว เขาก็ไม่ยอมปล่อยหรอกดังนั้น สิทธิ์ในการเข้าไปในหอคอยสิงคลีจะต้องเป็นของเขา ถ้าใครคิดขวางทางไว้แล้วแล้วก็เขาก็ทำได้แค่ เอาชนะหลินต้งปล่อยแขนลงข้างลำตัวมองไปที่ผิวทะเลไกลออกไปเมฆดำทะมึนปกคลุมอีกครั้งพร้อมกับพายุฟ้าคะนองที่ค่อยๆก่อตัวล่องเรือประมาณสิบวันหลินต้งก็รู้สึกว่าทะเลรอบด้านคึกคักไปด้วยกิจกรรมหลากหลาย เรือใหญ่หลายลำแล่นมาจากทุกทิศทางก่อนจะมารวมตัวกันอยู่ตรงหน้าการปรากฏตัวของเรือนับหมื่นช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเรามาถึงเกาะอู่หุ้ยแล้ว อู่เยียนบอกขณะที่ยืนอยู่ตรงกราบเรือและมองไปที่ผืนดินกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาพร้อมกับแววปีติฉายในดวงตาของนางหลินต้งเงยหน้าขึ้นมองออกไปสิ่งที่เห็นคือผืนดินกว้างใหญ่ พื้นผิวของเกาะแห่งนี้นับว่าใหญ่ผิดปกติแม้ว่าจำนวนของเรือในทะเลจะมีมากราวกับหมู่เมฆบนท้องฟ้าแต่ก็ไม่มีสัญญาณความแออัดเลยนั่นเรือของตระกูลกู่นั่นกู่เยียนจากตระกูลกู่ยืนอยู่ตรงกราบเรือใช่ไหมฮานางเป็นสาวงามผู้เย็นชาจริงๆลือกันว่ากู่ยุนเทียนถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสดูเหมือนเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมในศึกชุมนุมวรยุทธ์นี้ได้กู่ยุนเทียนเข้าร่วมไม่ได้งั้นหรือ ครั้งนี้ตระกูลกู่มีหลายสิ่งไม่เป็นดั่งใจหวังเลยแฮะใช่แล้วเมื่อเรือของกู่เยียนแล่นเข้ามาใกล้เกาะวูหุ้ยสายตาหลายคู่ก็พุ่งมาจากรอบด้านพอเห็นตัวอักษรกู่บนใบเรือ พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะกระซิบกระซาบกันกู่เยียนที่ได้ยินเสียงเหล่านั้นคิ้วก็เลิกขึ้นจากนั้นนางก็โบกมือขาวหยกเรือแล่นไปยังอ่าวเทียบท่าสำหรับตระกูลกู่อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนั้นมีผู้คุ้มกันตระกูลกู่จำนวนหนึ่งรออยู่แล้วหลินต้งไปกันเถอะเรือแล่นเข้ามาใกล้จุดหมายกู่เยียนก็หันหน้ามาบอกกับหลินต้งร่างอรชรเคลื่อนตัวทะยานนำหน้าพลิ้วลงบนอ่าวที่ไกลออกไป ข้างกายมีหลินต้งกู่ยิงกู่ย่าและสมาชิกตระกูลกู่คนอื่นๆตามมาอย่างรวดเร็วพี่กู่เยียนในที่สุดก็มาแล้วเมื่อกู่เยียนลดตัวลงจากอากาศสมาชิกตระกูลกู่จำนวนมากที่อยู่ใกล้เคียงก็เข้าเริ่มมาห้อมล้อมนาง ดูจากท่าทีกู่เยียนคงมีฐานะในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งตระกูลกู่ไม่น้อย กู่เยียนนบยักหน้าให้กับพรรคพวกดวงตาเบนไปทางชายวัยกลางคนที่กำลังเดินมาหานางเอ่ยเสียงแผ่วเบาท่านลุงกู่หลิง เบื้องหลังชายวัยกลางคนคือชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาตอนนี้เขากำลังจ้องมองกู่เยียนด้วยความเสน่หาแต่กู่เยียนกลับเมินสายตานั่นไปฮ่าฮ่าดีแล้วที่เจ้าทำได้ ชายวัยกลางคนที่กู่เยียนเรียกว่ากู่หลิงพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม สายตาของเขากวาดไปทั่วร่างของกู่เยียนก่อนจะพูดออกมาด้วยความยินดี เจ้าพัฒนาขุมพลังได้แล้วใช่ไหม เจ้าค่ะ ข้าได้รับผลหัวใจอาถรรพ์บนเกาะเฉวียนหลิง ด้วยพลังงานบริสุทธิ์ก็ทำให้ข้าบรรลุขุมพลังเซิงเฉวียนเจ้าค่ะ กู่เยียนตอบพลางงบยักหน้า ทันเวลาจริงๆ ความยินดีฉายบนใบหน้าของกู่หลิง เขาก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวชี้ไปทางชายหนุ่มรูปงามพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวเยียนนี่หมัวเทาเจ้ารู้จักเขานี่เขามาเป็นผู้ช่วยที่ตระกูลกู่เชิญมาในครั้งนี้ แม่นางกู่เยียนได้เจอกันอีกครั้งแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยด้วยท่วงท่าสง่างามพร้อมส่งรอยยิ้มบางให้กู่เยียน กู่เยียนมองหมัวเทาอย่างเฉยเมยก่อนเบี่ยงตัวไปข้างๆเผยให้เห็นหลินต้งที่อยู่เบื้องหลัง นิ้วเรียวขาวหยกชี้ไปที่เขาพร้อมกับมองกู่หลิง ท่านลุงกู่หลิงนี่คือผู้ช่วยที่ข้าเชิญมาในครั้งนี้ หลินต้ง สิ้นเสียงของกู่เยียนกู่หลิงและสมาชิกตระกูลกู่รอบด้านก็ชะงักไป ใบหน้าพวกเขาฉายแววประหลาดเมื่อมองที่หมัวเทาที่หุบยิ้มลง หลินต้งรู้สึกปวดหัวขึ้นมาจากบรรยากาศพิลึกพิลั่น แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรเขาก็รู้สึกถึงสายตาของหมัวเทาที่พุ่งตรงมาหา พร้อมยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มผุดบนใบหน้านั่น จอมยุทธที่เพิ่งบรรลุขุมพลังเซิงเฉวียนเนี่ยนะ ยังทำไม่ได้กระทั่งคงสภาพรัศมีของตัวเองกลับถูกเชิญมาเป็นกำลังเสริม แม่นางกู่เยียนความคิดเจ้าจะไม่ไร้เดียงสาไปหน่อยหรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ